แบ่งปันประสบการณ์จริงจากผู้ใช้จริง โดย อายแคร์ ซอร์เจล
สวัสดีครับผมกำลังพูดสายอยู่กับใครครับ
พูดกับหมูปิ้งค่ะ นามสกุลลอยลอย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ30 ปีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อยู่บ้านเลขที่เท้าสุระซอย3ตำบลในเมืองอำเภอเมืองโคราช
ครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ปลูกหอมค่ะ
ครับมี
ปลูกหอมขาย
ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอะไรครับปัจจุบันครับ
ปลูกหอมเวลาปอกหอมแล้วหอมเข้าตาแล้วแสบตาค่ะ
เป็นทั้งสองข้างไหมครับหรือว่าทั้งซ้ายข้างขวา
เป็นทั้งสองข้างค่ะ
ครับอาการรุนแรงไหมครับปัจจุบันนี้ในเรื่องของน้ำตาไหลเนี่ยแสบตา
รุนแรงค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไงได้ไปหาหมอทางจักษุแพทย์ไหมครับหรือยังไง
หมอบอกว่าสายตาคุณกำลังมีปัญหาค่ะ
เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาการนี้นานยังครับ
เป็นก็ประมาณไส้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
แล้วไปหาหมอสายตาหมอตาแล้วหมอตาให้ยากินมากินยาหยอดไหมครับหรือยังไงหรือว่าปล่อยตามเลย
หมอไม่ให้ยาหยดให้แต่ยากินมาค่ะ
แล้วหลังจากกินยาของหมอแล้วมีผลยังไงครับ
ไม่เห็นเป็นยังไงเลยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอครับแล้วมารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากดอกดาวเรืองได้อย่างไรครับ
อ๋อได้ยินเสียงโฆษณาในวิทยุค่ะเขาบอกว่าไอแคร์ซอฟเจล รักษาสายตาโดยตรงก็เลยไปโทรสั่งซื้อมาค่ะ
สั่งซื้อมาเป็นกี่เม็ดครับครั้งแรก
เขาบอกว่ากระปุกหนึ่งมี100 เม็ดแต่ว่าเราก็ไม่มีสตางค์อะเนาะเราก็เลยขอแบ่งซื้อเขาเขาบอกว่าแบ่งได้30
ครับผม
เม็ดค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปสั่งซื้อมา
เราสั่งซื้อมา30 เม็ดก่อน
จ้า
ครับกินยังไงครับกินลักษณะการกินกินเช้ากินเย็นกินตอนไหนครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะเช้าก่อนอาหารเย็นก่อนนอน
กินก่อนอาหาร ครับผมกินไปกี่วันเห็นผลครับ
กินไปก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าก็ประมาณสัก14 เม็ดเนาะ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
10 เม็ด14 เม็ดหลังจากนั้นพอกินไปเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นผลยังไงครับหลังจากที่เรากินแล้ว
ก็จากน้ำตาไหลมากๆก็เดี๋ยวนี้เฉยๆปอกหอมก็เฉยๆไม่แสบตาค่ะ
แล้วได้กินต่อเพิ่มอีกไหมครับจาก10 เม็ดไปแล้วกินไปสักพักหนึ่ง
ก็กินตามเขาสั่งเนี่ยนะคะแต่ยังไม่หมด30 เม็ดนะคะ
อ๋อนี่แสดงว่าเพิ่งกินครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับสรุปง่ายๆคือตอนนี้กินเข้าไปทั้งหมดกี่เม็ดแล้วครับปัจจุบันเนี้ย
ก็ประมาณสัก20 เม็ดได้แล้วค่ะ
มีความรู้สึกประทับใจในสินค้ายังไงครับของสารสกัดจากดอกดาวเรืองครับ
ก็จากตามันมัว เวลาปอกหอมแล้วแสบตาแล้วทีนี้เดี๋ยวนี้ปอกหอมก็ไม่แสบตาแล้วก็ตาก็ไม่มัวมองไปนี่ชัดขึ้นสมัยแต่ก่อนนี่ตาลายฝ้าฟางนะคะ
คิดเห็นยังไงครับว่าถ้ามีผู้ป่วยอาการเป็นแบบนี้อยากจะเชิญชวนให้มารับประทานสารสกัดจากดอกดาวเรือง
ค่ะ อยากบอกว่าผู้ที่มีปัญหาทางสายตานะคะอยากให้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
อายแคร์ ซอร์เจลเนี่ยค่ะดีจริงๆค่ะ
ครับ สารสกัดจากดอกดาวเรืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณชื่ออะไรครับอีกครั้งหนึ่ง
ชื่อหมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้ง คุณหมูปิ้งขอบคุณมากครับจากผลิตภัณฑ์ อายแคร์ ซอร์เจล ครับขอให้หายหายวันหายคืนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพดวงตาของคุณ อย่ามัวแต่มองดูโดยไม่ดูแลดวงตาของคุณ ดูแลดวงตาของคุณด้วย อายแคร์ ซอร์เจล